รายการธรรมะคือคำตอบเผยแผ่ธรรมะออนไลน์โดยพระกิติคุณ สิริคุโณ เพื่อเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ให้กับสาธุชนญาติโยมที่ ได้เข้ามาติดตามได้เข้ามารับชม ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อธรรมะคือคำตอบ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราก็ จะได้มาพูดธรรมะนะประเด็นธรรมะในหัวข้อเรื่อง ถ้าเราไม่คาดหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ เราก็จะไม่ทุกข์ ญาติโยมหลายคน เชื่อไหมว่าที่เราเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้เนี่ย ความทุกข์ทางใจ ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ความเครียด ความเศร้าโศก ความ ความอาฆาตแค้นทั้งหลาย ที่เราจะต้องมา ทำร้ายกันด้วยกายกรรมวจีกรรม มันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยปัจจัยหนึ่ง ก็คือ การที่ คนเรานั้นมักคาดหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นเรื่องของการนินทา การนินทาเนี่ยมันเป็น ธรรมะอย่างหนึ่ง ก็คือมันเป็นธรรม เป็นของคู่โลก เขาเรียกว่าโลกธรรม ถ้าเกิดเราไปคาดหวังว่าจะให้ไม่มีใครนินทาเรา เราก็จะเสียใจเปล่า เราก็จะทุกข์ใจเปล่าๆ ไม่ว่าใครก็ต้องโดนนินทาทั้งนั้นครับ พระพุทธรูปพระปฏิมาอยู่เฉยๆ ไม่มีชีวิตอะไร ก็ยังมีคนติตรงนั้นติตรงนี้ ตรงนี้งามตรงนี้ไม่งาม อย่างเงี้ยเป็นต้น ขนาดพระพุทธเจ้าก็ยังมีคนนินทา พระพุทธเจ้าเนี่ยโดนคนด่าเจ็ดวัน ขนาดพระองค์เป็นบรมครู บรมศาสดาก็ยังโดนนินทา เพราะฉะนั้น เราจึงไม่สามารถที่จะ คาดหวังว่า ห้ามคนอื่นมานินทาเรา ไม่ให้ใครมานินทาเราก็ไม่ได้ แม้กระทั่งถ้าเกิดเราลองมาดูตัวเราดีๆ บางทีเราก็ยังนินทาคนอื่น บางทีเราก็ยังพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี อันนี้มันเป็นสัจธรรมครับ เราจะไปคาดหวังให้เพื่อนเราไม่นินทาเราเนี่ย โห มันเป็นไปได้ยากครับ มัน มันเป็นไปไม่ได้เลย เราจะคาดหวังให้ทุกคนพูดแต่สรรเสริญเรา มันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเกิดใครคาดหวังอย่างเงี้ย ทุกข์แน่นอน อ่ะ ทุกข์แน่นอน มันเป็นของคู่โลกประจำโลกไม่ มานานแล้ว มาตั้งแต่ โลกเกิดมาพร้อมกับมนุษย์นะครับ มันเป็นของคู่โลกนินทา ประการต่อไปก็คือ ถ้าเกิดเราคาดหวังว่า เราให้ใครยืมเงิน แล้ว คิดว่าเขาจะคืนเราทุกครั้ง อันนี้ก็เป็นไปได้ยาก หรือไม่ก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ จริงอยู่บางคนอาจจะโชคดี มีคนมายืมเงินแล้วเขาคืนทุกครั้ง อันนั้นเจอคนดีก็ดีไปครับ แต่บางคนมันไม่ได้โชคดีขนาดนั้น คือยืมแล้วไม่ยอมคืน ยืมแล้วเบี้ยว ยืมแล้วบิดพลิ้ว อย่างเงี้ยเป็นต้น นี่ก็เป็นลักษณะของความเสื่อมลาภอย่างหนึ่ง บางทีเราทำงานหาเงินมาเหนื่อยแทบตายใช่ไหมครับ เราเห็นคนอื่นเดือดร้อน อ่ะ เขามายืมเงินเรา เราก็มีจิตเมตตาเจตนาหวังดีจะช่วยเขา เราก็ให้เขายืมเงิน แต่สุดท้ายเขาหนี เขาไม่คืน เขาปิดโทรศัพท์ เขาบล็อกเบอร์เรา เขาไม่มองหน้าเรา เขาไม่ยอมคืนเรา อย่างเนี้ยมันก็เป็นลักษณะของความเสื่อมลาภในรูปแบบหนึ่งที่เราจะต้องเจอ เมื่อเรา เจอแบบนี้ เราก็ต้องทำใจครับ เพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นทุกข์ทางใจนะ เราก็คิดซะว่าถือว่าทำบุญทำทานไป เราก็คิดซะว่า นี่แหละมันเป็นความเสื่อมลาภอย่างหนึ่งที่ ทุกคนจะต้องเจอครับ ไอ้เรื่องของความเสื่อมลาภเนี่ย เรื่องของความเสื่อมลาภเนี่ยมันสามารถมาในรูปแบบไหนก็ได้ จะมาในรูปแบบโดนอัคคีภัย ไฟไหม้ น้ำท่วม โจรปล้น หรือว่า ทำของหล่นหาย อย่างเงี้ยมันก็เป็นลักษณะความเสื่อมลาภอย่างหนึ่งที่ มันก็จะต้องเจอถือว่ามันเป็นของคู่โลกอย่างหนึ่ง เมื่อมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ ทางแก้ที่ดีที่สุดคือถ้าเกิดใครยืมเงินแล้วไม่ยอมคืนเรา ครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องให้ครับ เราก็ไม่ต้องให้ ให้คนที่ให้เรา ไม่ให้คนที่ไม่ให้เรา ในข้อนี้ก็คือว่า ใครที่เคยหยิบยืมอะไรเราไป เราไม่ยอมใช้คืนครั้งต่อไปเราก็ไม่ให้ ต่อไปก็คือเราอย่าคาดหวังว่าชีวิตของเราจะเจอแต่เรื่องที่มีความสุขอย่างเดียว โดยที่ไม่เจอกับความทุกข์เลย มันเป็นไปไม่ได้เลย ชีวิตใคร จะมีแต่ความสุขอย่างเดียว ความสุขมันมีสองทาง ทางกายกับทางใจ จะให้ทางกายพบเจอแต่ความสุขทางกายอย่างเดียว จะได้กินอาหารอร่อยๆอย่างเดียว จะได้ฟังแต่เสียงไพเราะอย่างเดียว เสียงดีๆอย่างเดียว จะได้เห็นแต่รูปงามๆ จะได้ พบเจอแต่ สัมผัสที่ดีๆ มันเป็นไปไม่ได้ครับ แม้แต่เรื่องของสุขภาพจะหวังให้สุขภาพดีตลอดปี มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถบังคับควบคุมได้ อยู่ๆจะเจ็บป่วยก็เจ็บป่วยขึ้นมากระทันหัน บางทีถ้าเกิดเรามัวไปคาดหวังกับของที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นของที่ไม่เที่ยงอะครับ ถ้าเรายึดมั่นก็คือเราก็ทุกข์อะ เรากำลังยึดมั่นในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้ครับ ฉะนั้นคนที่ติดสุขหรือหวังในความสุขมาก เมื่อมันมีทุกข์มันจึงทุกข์มากครับ ประการต่อไปก็คือเมื่อชีวิตของเราประสบพบเจอกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายทางจิตใจ เราประสบพบเจอกับปัญหา อย่างเช่นตอนนี้ ตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันคือน้ำท่วมใช่ไหมครับ บางคนได้รับความทุกข์ ได้รับความทุกข์จากน้ำท่วมบ้านเรือน รถเสียหาย ทรัพย์สินเสียหายหมดเนื้อหมดตัว แน่นอนว่ามันสร้างความทุกข์ให้เราแน่นอนครับ ความทุกข์ทางใจ แต่คราวนี้เมื่อเราพบเจอกับปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ย การที่เรา การที่เราจะสามารถฟื้นฟูสภาพจิตใจของเราได้ มันก็ มันก็จะต้องใช้วิธีคิด ใช้วิธีคิดให้มันตรงกับความเป็นจริงครับ วิธีคิดที่ตรงกับความเป็นจริงอย่างที่หนึ่งก็คือ เราก็ให้เราพิจารณาว่า ความทุกข์เนี่ยที่เราประสบพบเจอเนี่ย มันก็ไม่ได้ตั้งอยู่ตลอดไป มันไม่ใช่ว่าน้ำมันจะท่วมอย่างนั้นตลอดไป มันก็ไม่ใช่ว่าทรัพย์สมบัติที่เสียไปแล้ว เราจะหามาใหม่ไม่ได้ ไม่ใช่เสียแล้วเสียเลย ความทุกข์มันก็เป็นแค่ของชั่วคราวครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้เราคิดซะว่า ความทุกข์ที่เราเจอในครั้งนี้ ปัญหาที่เราเจอครั้งนี้ มันก็เป็นการทดสอบจิตใจของเรา มันก็เป็นการฝึกให้จิตใจของเรามีความเข้มแข็งมากขึ้น มีความแกร่งมากขึ้น เราจะรู้ว่าจิตใจของเราเนี่ยแข็งแรงขนาดไหน ก็ต่อเมื่อเราได้พบเจอกับปัญหา บางคนจิตใจอ่อนแอมาก จิตใจ ไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังเลย พอเจอกับปัญหาหนักๆก็ฆ่าตัวตายนะครับ หรือไม่ก็เป็นบ้า สติไม่ดี เป็นโรคซึมเศร้าไปเลย แต่ชีวิตของเราก็เหมือนกันครับ เราจำเป็นที่จะต้อง เจอปัญหาบ้าง เพื่อจะดูว่าจิตใจของเราเนี่ย มันเข้มแข็งแค่ไหน ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ เมื่อเราประสบพบเจอกับความสุข ประสบพบเจอกับความทุกข์ ก็ให้เราพิจารณาว่าของพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ได้ชั่วคราว ฉะนั้นครับ เราไม่อยากเป็นทุกข์ เราก็อย่าไปคาดหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ในสิ่งที่มันเป็นธรรมคู่โลก ธรรมประจำโลก เราไปฝืน เราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ